สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสบายดีบ่าวทอง
สบายดีครับ สวัสดีเบิร์ดสุผู้สุคน
ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนหมายเลข2พี่น้องเอ๋ยนะฮะอยู่กับบ่าวทองนะฮะ
แม่
เหมยนาคาตาภาพบ่าวทองมายืนยันความ อลังการและความเจริญของประเทศไทยให้บ่าวบอยเขมรได้เห็นในบ่าวทองเอ๋ยนี่โอ้โห
นี่อันนี้คืออยู่ต่างจังหวัดเด้ท่านผู้ชมเอ๋ย
นี่คือต่างจังหวัดของประเทศไทยในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาครับพี่น้องครับบ่าวโบกับบ่าวทองเดินทางนะฮะอยู่บนถนนหมายเลข2นะฮะมุ่งหน้าไปพาบ่าวน้อยนะฮะพาบ่าว บอยครับบ่าวบอยเขมรมาดูเสาต้นใหญ่พี่น้องเอ๋ยนะเสาต้นนี้บ่าวทองและบ่าวบอย รู้ไหมว่าเสาต้นหนึ่งนี่สร้างบ้านและเป็นหลังเลยนะบ่าวทอง
ก็ว่าอยู่ เสาต้นหนึ่งน่ะ สร้างบ้านได้เป็นหลัง
เห็นไหมเห็นไหม
แต่ความยาวนะโอ้โหยาวมากว่ามันมีกี่เสานี่
อยากจะถามว่าแบบนี้บอยเขมรมีไหมมีเหมือนประเทศไทยเนี่ยทุกๆ ครั้งที่หลายคนนะฮะเสือว่าอาจจะผ่านถนนเส้นทางนี้เนาะพี่น้องเนาะเนี่ยฮะบอกกันเลยว่าความอลังการที่ตื่นเต้นใจอดบ่ได้ที่จะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายภาพบรรยากาศความตื่นเต้นเหล่านี้นะฮะเมื่อได้เห็นเมื่อได้พบปะเมื่อได้สัมผัสนะฮะบ่แตกต่างกันกับบ่าวโบและก็บ่าวทองนะฮะหรือว่าพี่น้องฝั่งลาวเขาเข้ามาประเทศไทยโอ้คืออลังการแท้เส้นทางนี้ก่อนจะผ่านเข้าไปกรุงเทพมหานครนะถามมาจากหนองคายมาขอนแก่นเด้อพี่น้องเนี่ยมาจากหลายๆพื้นที่ที่ขาฟังล่าว่าจะผ่านตรงนี้หรืออุบลราชธานีก็ผ่านจุดนี้บ่าวทองจะเห็นเป็นยังไง
แบบว่ามายามได้การลังการยามนั้นแบบว่าตื่นตาตื่นใจเอง
มันเคยมาหลายเทื่อเลยแม่นบ่
แม่นมาหลายเที่ยวมายามใดมันก็โอ้โหมันก็อลังการคือเก่าแหละ
มี FC เพิ่นว่าจังซี่ได้อ้ายเพิ่นว่าห่วยคือถ่ายแต่ภาพเก่าๆคือถ่ายแต่คลิปเก่าๆมาสู่กันเบิ่งว่าซั่น
แต่ว่าคลิปกับแม่ดูภาพอาจจะเป็น แบบภาพเดิมๆแต่ว่า มันเป็นคนละวันคนละเวลาคนละเดือน
โอ้ว่าจังซั่นบ่
แม่น
โอ้
เพราะว่าที่มาถ่ายทำมาอัปเดตวันนี้ก็ เป็นมือวันที่ 20เด้
20 ตุลาคมปีพศ
ตุลาคม
2568นะบ่าวทองนะ
แม่น
อ้าวและวันนี้พี่น้องเอ้ยนะเราอยู่จากด้านบนนะฮะอยู่จากด้านบนจะเห็นวิวอีกบรรยากาศหนึ่งแต่อยู่ด้านล่างก็จะเป็นวิวอีกบรรยากาศหนึ่งนะฮะก่อนหน้าที่บ่าวถ่ายคลิปวิดีโออยู่ด้านบนเนาะบ่าวทองเนาะจะเห็นภูเขาและจะเห็นนะฮะ กังหันลมและก็จะเห็นอุโมงค์นะฮะและวันนี้เนี่ยพาบ่าวทองมาชมมาดูและมาสัมผัสให้ได้เห็น ก่อนหน้ามีเหมือนคนเขมรบ่าวทอง ขับรถรีวิวถนนประเทศไทย แล้วเขาบอกว่าเป็นถนนของเขมรวาซานไอทอง
เอาคลิปเขาไปตัดต่อไป แอบอ้าง
โอ้ว่าสันบ่หรือว่าการเป็นการสั่งคอนเทนต์บ่
การสร้างคอนเทนต์บ่หรือว่าไอ เอา AI มาใส่บ่รู้จังได
โอ้โห ถ้าถนนเขมรแบบนี้มีอย่างขนาดนี้อาจารย์ทองเอ๋ย
โอ้โห
นะฮะอีก10 ปีเขมรบอกว่าจะแซงหน้าไทยเป็นไปได้บ่เนาะนะฮะคุณจะแซงก็แซงได้ถ้าเชื่อนะฮะถ้าเป็นไปได้ แต่ที่คุณแซงไม่ได้คือวัฒนธรรมของประเทศไทยและ นิสัยและใจคอของประเทศไทยนะฮะสิ่งที่ประเทศไทยนะฮะปฏิบัติมา 30-40 ปีนะกว่าจะมีวันนี้นะฮะคุณถ้าคุณจะแซงคุณต้องตามหลังไทยอีก 30-40 ปีเด้อ โว้
เพราะว่าพูดจริงๆนะไอ้บอยเอ๋ยเพราะว่า
ว่า
เองอ่ะมันไม่มีอะไรเป็นตัวเป็นตนหรอก
โอ้
เคลมเอาแต่คนอื่นเขา
โอ้เคม
เออเคลม
โอ้โหทำไมเป็นอย่างนั้นบ่าวทอง
เอา อะไรก็ไม่มีอะไรก็ไม่เป็นของตัวเองอะเป็นต้นเป็นตัว
เขาบอกว่าอย่างนี้เขาบอกว่าอย่างนี้
เอาของคนอื่นเขามาอัพชั่นเอามาตัดต่อแล้วก็เอามา AI เอามาใส่
เขาบอกว่าสิ่งที่ประเทศไทยมี บ้านเขาก็มีเหมือนกันบ่าวทองโอ้ยผมนะ
อ่ะ โอ้โหจาน
รถเกี่ยวข้าวพี่น้องเลยนะ
ทำไมรถเกี่ยวข้าวมันเยอะจังวะ
เอ้าประเทศไทยนะบ่าวทอง นะฮะ
มีแต่รถเกี่ยวข้าวเฮ้ยเฮ้ย
นี่พี่น้องเอ๋ยนะฮะมื้อนี้นะฮะความอลังการและความตื่นเต้นนะเราได้เห็นและสัมผัสกับหูกับตา
อ่า
มื้อนี้ได้มีโอกาสมาจังหวัดนครราชสีมานะฮะเราจะไปนครราชสีมาไปที่ปะท้ายนะจากปะท้ายเราจะมุ่งหน้าไปที่ราชบุรีมื้ออื่นเด้อพี่น้องพบกันที่ราชบุรีกันแล้วกันนะ
อ่า
และนี่นะฮะเหมือนเราหลุดเข้ามาอย่างโลกอีกใบหนึ่งบ่าวทอง
แมน
โอ้พี่น้องเอ๋ยนะ
ป๊า ดถูกทางภูผาป่าใหม่เขียวงามกะจีเลยท่านผู้ชมเพราะว่าบ่ได้มาโดนบ่ได้มานานท่านผู้ชมเอ้ยมามื้อนี้ก็แปลกหูแปลกตาท่านผู้ชมเพราะว่ามันถึงช่วงฤดูใบไม้มันป่งเด้
แดดแสงทะแยงตา โอ้โห โอ้โห โอ้โหจะเบิ่งเนี่ยจะเบิ่งนี่
เขียวงาม ป๊าดถูก
ปลายฝนต้นหนาวแล้วพี่น้องเอ๋ยนะสำหรับท่านที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวเนาะนะฮะเตรียมเนาะพี่น้องเอ๋ยนะจะปีใหม่แล้วใกล้เข้ามาอีกบ่โดนอีกบ่ไกลอีกบ่หลายเดือนเด้
อ่า แม่น ป๊า
นี
ดถูกรถ่เกี่ยวข้าวท่านผู้ชมเอ้ย
ห่วยจะออนซ่อนละเกี่ยวเขาหรือออนซ่อนทางด่วนเดี๋ยวนี้
ทางด่วนก็อ่อนซ้อนรถเกี่ยวข้าวก็อ่อนซ้อน
ว้าพี่น้องป่องปาย
ป๊าดโถูกเว้นธรรมดาเด้อรถเกี่ยวข้าวนะ
ประเทศไทยห่วยตกลงออนซ่อนละเกี่ยวเขาตีเนี่ย
อ่อนซ้อนนำ
โอ้ยพี่น้องเอ๋ยนะสวัสดีทักทายทุกท่านอีกทีนึงกันแล้วกันมื้อนี้นะพาท่านผู้ชมมาเบิ่งความตื่นเต้นและความเจริญของประเทศไทยนะนี่คือต่างจังหวัดของประเทศไทยสิ่งที่เราเห็นและสิ่งที่เราสัมผัสนี้เราอยากจะเผยแพร่เราอยากนำเสนอนะฮะให้บอยเขมรได้เห็นนะครับว่านี่คือประเทศไทยนะและประเทศไทยไม่ธรรมดาต่างจังหวัดของประเทศไทยมีการพัฒนาเบิงอ้าวบ่าวทองเนี่ย
อ่า อ่า
โอ้โห
นี่เบิ่งเอาขนาดอยู่ต่างจังหวัดนะนี่มีถนนหนทางแบบว่าโอ้โหลอยฟ้า
เจ้าเบิ้งนี่เจ้าเบิ้งนี่บ่าวทองโอ้โหด้านขวามือพี่น้องเอ๋ยนะฮะ
เบิ่งเอา นี่ โอ้นี่มองนี่
ถามว่าเป็นหยังคือบ่ขึ้นไปด้านบนมาสั่น บ่าวทอง
บ่ไอ้ด้านบนน่ะเพราะว่าเขาเคยมาหลายเที่ยวอยากมาสัมผัสเบิ่งอยู่ด้านล่างพวก
ด้านล่างว่าเป็นจังใด
ถนนหนทางของเมืองไทยนี่ให้เลือกไปเด้
โอ้โหนี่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 
ป๊าดถูกมองนี่
ข้างบนเป็นจังไดอีกมือหน้าถัดไปเฮากลับมาเฮาจะขึ้นไปด้านบนเด้อพี่น้องเอ๋ยนะคลิปวิดีโอนี้เฮาถ่ายคลิปวิดีโอด้านล่างอยากเห็นเสาอ้าย
แม่น อ่า
เสานี่เห็นบ่ปูนที่ใช้นี่ไม่ใช่ปูนที่ใช้สร้างบ้านธรรมดาเป็นปูนที่พิเศษเลยนะบ่าวทอง
พิเศษ
โถ ปาดโถ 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 พี่น้องเอ๋ยนะฮะ มายามใดก็ตื่นเต้น ห้วย บ่าวโบ้นี่แกล้งเอาว่าซั่นนะฮะ ห้วย พี่น้องเอ๋ยนะ มันคือการเอนเตอร์เทนเด้อเนาะพี่น้องเนาะ ในการนำเสนอเรื่องราวของการเห็นสิ่งสถานที่แห่งหนึ่ง เฮาก็นำมาเอนเตอร์เทนและมาเผยแผ่ตีแผ่ให้พี่น้องเบิ่งนำแน่ นี่มีจุดพักรถอีกได้
ขนาดอยู่กลางป่ากลางดงนะ ยังมีจุดพักรถอีกต่างหาก
ประเทศไทยเนาะ
จุดชมวิว
เป็นมาตรฐาน จะเบิ่งนี่ด้านขวามือนะ โอ้โห ยาวไปสุดสายตา ปานว่ามังกรเด้อพี่น้องเอ๋ยนะ โอ้โห
เมืองไทยสุดยอดจริงๆ นึกว่าจะมีอยู่แต่ในกรุงเทพ อันนี้อยู่ต่างจังหวัดยัง
กรุงเทพก็มีความเจริญอีกรูปแบบหนึ่งเลยบ่าวทอง และวันนี้อยู่ที่ต่างจังหวัด
เจริญเด้ เจริญแฮงนะ อยู่กรุงเทพ โอ้โห กลางวันกลางคืนนี่
นี่ สวยงาม บ่าวทอง นี่คือทางด่วนมอเตอร์เวย์ M6 นะบ่าวทองนะ นะฮะ มีความยาวเกือบ 100 นะ เกือบ 200 กิโลเมตร 198 กิโลเมตรนะฮะ โอ้โห จากบางปะอินไปนครราชสีมานะท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ทางด่วนมอเตอร์เวย์นะฮะ ข้างบนนะฮะ ข้างล่างเป็นถนนมิตรภาพนะฮะ อยู่ในพื้นที่ของเขื่อนลำตะคองนะ สีคิ้วนั่นเอง จังหวัดนครราชสีมาพี่น้องเอ๋ย อ้าวโถ
แต่ก่อนผ่านไปผ่านมาคิดว่า
ว่า
สิได้ขึ้นข้างบนอยู่บ่น้อ สิได้ขึ้นข้างบนอยู่บ่น้อ แต่ตอนนี้โอ้ย ได้ขึ้นเรียบร้อยท่านผู้ชม
ขึ้นเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ๋ย เพิ่นเปิดให้ใช้งานชั่วคราวก่อน ก่อนที่เพิ่นยังก่อสร้างนะฮะ ในเรื่องราวของด่านเก็บเงินยังบ่แล้วเสร็จ เพิ่นเปิดให้ใช้บริการชั่วคราวเฉพาะรถสี่ล้อนะฮะ บ่าวทอง บ่เกินสี่ล้อนะ แล้วก็มอไซค์บ่ให้ใช้เนาะ นี่
โอ้ มอไซค์เขาเจ้าบ่ให้ขึ้นบ่
บ่ ขึ้นบ่ได้
อันตรายบ่
อันตราย ก็บ่ฮู้คือกันเนาะ เรื่องราวของการให้รถมอเตอร์ไซค์แล่นหรือบ่แล่นนี่เป็นจังใดเด้ และนี่เนี่ย และนี่ โอ้โห ชื่นชม แล้วก็เพลิดเพลิน แล้วก็เคลิบเคลิ้มนะพี่น้องเอ้ยนะ บ่เงียบบ่เหงาเนี่ย บ่เศร้าบ่หมอง
บ่เศร้าบ่หมอง
ว้าว นี่ นี่ นี่
เบิ่งบรรยากาศท่านอาจารย์
ว่า
แต่ว่าคือสิมี คือสิเป็นหมอกเลย
เนี่ย ปลายฝนต้นหนาวและบ่าวทอง
เออ เป็นหมอก
ภาพบรรยากาศและอากาศเย็นสดชื่น เพราะว่าเขตพื้นที่นี้ติดต่อกับอุทยานเขาใหญ่ ปากช่อง
ธรรมชาติล้วนๆ
ล้วนๆ เลยอ้าย จะเบิ่งนี่ จะเบิ่งนี่ จะเบิ่งนี่
โถ บรรยากาศ
เสา ตม. ต้นใหญ่ ป๊าดโถ เหมือนนะฮะ เหมือนความรู้สึกเนี่ย หลุดเข้ามาอย่างโลกอีกใบหนึ่งเลย พี่น้องเอ๋ยนะฮะ เนี่ย จากมุมนี้นะ เขาจะผ่านหน้าเรือนจำและสถานีตำรวจคลองไผ่ และด้านบนจะเป็นเหมือนนะครับ เป็นเหมือนและเป็นจริงด้วยว่าด้านบนจะเป็นโครงเหล็กเหมือนอุโมงค์หลังคา ทางด่วนมีหลังคาอยู่จุดนี้แหละพี่น้องเอ๋ยนะฮะ นี่
โอ้ อุโมงค์บนอากาศ
แม่น
สร้างอุโมงค์บนอากาศ
โอ้ย แม่นอ้าย
โอ้ บ่แม่นธรรมดาเด้อนี่
บ่ธรรมดา นี่ไง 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 และนี่คือจุดที่เราอาจจะมองไม่เห็นแล้วว่าเป็นทางด่วนลอยฟ้า พี่น้องเอ๋ยนะฮะ เป็นภาพบรรยากาศและความตื่นเต้นที่บ่าวโบ้กับบ่าวทองพากันมานำเสนอ ท่านผู้ชมท่านใดที่มาและชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราเด้อ กดกระดิ่งแจ้งเตือนสิ่งที่สำคัญ สนับสนุนพวกเราโดยการบ่กดข้ามโฆษณากับรายการบ่าวทอง
แม่น สวัสดีครับ
สวัสดีครับ